เอาเลยที่ชมครับสวัสดีชมท่านด้วยนะฮะยินดีสู่เกม Roblox นะครับผมในแบบของ All Star Tower Defense นะฮะอุ้ยคือผมไม่ได้พูดคำคำนี้มานานมากๆเลยนะแล้วก็ในตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ในเซิร์ฟ trade เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหเซิร์ฟ trade นี่ยังคงคึกคืนเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าเซิร์ฟ trade เนี่ยเหมือนว่ามันจะมามาหายๆนะมันจะไม่ได้มีอยู่ตลอดเหมือนในยุคเราไม่ใช่สิเหมือนในยุคก่อนๆนะแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะตัวละครมันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคือผมก็ตามไม่ทันเลยฮะแต่ว่าผมก็มี sense นักเทรดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้เนี่ยจิ๊บจิ๊บ <laughs> มั้งนะเอาเลยท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าดู rate ต่างชาติเลยครับก็คือสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือเขาเอาพวก rate ของเลเวล1ออกนะฮะเหลือแต่ damage เนี่ยคือนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาออกทำไมนี่คือ signature เลยนะฮะ <laughs> signature เลยนะตรงนี้จูโซมา rate 2,000 เลยเหรอโอ้โหขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะฮะตรงนี้ซาโบผม1,800เองปกติเนี่ยซาโบจะเยอะกว่าจูโซนะแต่ว่าในยุคนี้เหมือนว่าไอจูโซมันจะแพงกว่าทำไมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้ว rate คูณ3ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะตัวแบกของเรานะฮะคูณ3แป๊บนึงนะโอเคหน้านี้ใช่ไหม อุ้ยคูณ 3,500 Holy shit ขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งไหม ก็คือยุคใน3เดือนก่อนนะฮะผมดู rate คูณ3ประมาณ750นะครับผมประมาณ700ถึง750เอง แต่ว่ามาในครั้งนี้ rate อยู่ที่ 1,500 แต่ VIP ผมทำไม500เองวะ <laughs> แป๊บนึงนะ VIP เพิ่มมาแค่นิดเดียวเองแต่ว่าคูณ3เพิ่มมา 1,500 มาดูตัวอันดับหนึ่งของเราบ้างตอนนี้โอ้ลุกไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้วหรอ ว้าวเป็นตัวอะไรอ่ะน่าจะ Goblin Slayer ป่ะโอ้คน overpay ถึง 350,000 โอ้โห overpay ถึง 350,000 ก็น่าจะลุกตัวหนึ่งโบลี่ตัวหนึ่งแหละดูทรงแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ตัวละครใหม่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะครับผมเนี่ยโอ้ซัมเมอร์ไอเซนโอ้ตัวนี้มาแล้วเหรอโอ้โหผมเห็นมาตั้งแต่ยุคไอ้นี่เลยนะยุคซัมเมอร์เลยนู่นแหละ <laughs> มาแล้วเหรอเอฟเฟกต์อลังการเหมือนเดิมเลยฮะโอ้โหอู้ไคโดนะฮะคิดถึงยุคที่ตัวเองได้จริงตรงนี้โอ้นี่มันเอฟเฟกต์ตัวอะไรวะเนี่ยผมมีเลือดไหลออกมาด้วย อย่างเท่อะ rate อยู่ที่ประมาณ 1,500อ๋อดีไงตัวนี้ rate อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะฮะเอ้ยเดี๋ยวเราลอง trade กับเขาดูดีกว่านะว่าเขาจะเอาหรือเปล่ามาเซ่ อ๋อใช่ด้วยฮะตรงปกเลย 1,500 เดี๋ยวเราเอาทางด้านของอาริมะแล้วกัน2ตัวโอเคอาริมะ2ตัวนะฮะ 1,200 ตัวละ600 1,200 โกริต้าตอนนี้300อ่ะ 1,500 พอดี นะฮะ 1,500 พอดียังไงเอาหรือเปล่าหรือว่าผมคงจะต้องเปย์วะท่านผู้ชมผมว่านะ เอาไหม อ้าวเขาไม่เอาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีนะแต่ว่าเขาไม่เอาขอโทษด้วย sorry โอเคโอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มให้อีกสัก200ไหม <laughs> เดี๋ยวขอลองตอบแบบเพิ่มอีกสัก200ได้ไหมแบบ200ได้เปล่าอะไรเงี้ย ครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนจากโกจิต้าเป็นเกรย์ให้ละกันนะฮะอ่ะโอเคแล้วก็จูดาอีกสักตัวหนึ่ง ได้ไหม 200นี่มีตัวอะไรบ้างวะ จูดาไปนะฮะตรงนี้ <laughs> แล้วก็ ฮะ บวกอะไรเพิ่มดีอะผมไม่แน่ใจว่าจะบวกอะไรเพิ่มดีวะตัวละครมันก็เยอะนะโอเคบวกมาดาราตันไปตัวหนึ่งนะครับผมก็น่าจะบวก200พอดีนะฮะแต่ว่า ข้อเสนอนี้ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามผมคงจะไม่เอาหรอกมั้งนะฮะหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่เอาเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหพิมพ์มาซะยาวเลยทีนี้คนอ่านก็ว้าวุ่นเลยฮะอ่านไม่ออก <laughs> โอ้คนนี้เขาก็นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยเหมือนว่าจะมีตัวนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลองเทรดกับเขาดูซิมาฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะบวกเหมือนเดิมเลยนะครับผมอาริบะ2ตัวเกร1ตัว เอาไหม นี่ฮะโอ้เวล1เหมือนกันด้วยนะครับผมตรงนี้รู้สึกอยากบวกให้เขาสักนิดนึง <laughs> แม่งเลยติดนิสัยเปรมาใจมาจากใครวะเนี่ยอ่ะเปรสักตัวหนึ่งก็ได้เอาเป็นอะไรดีบูซาตานแล้วกันอ่ะเอาไหม เอาไหมครับอู้ มาแล้วโอเคเอาก็ได้นะครับผม rate พอๆกันนะฮะ บวกเพิ่มนิดหน่อย ปึ๊บได้มาแล้วฮะเอา บวกน้อยกว่าคนเมื่อกี้อีกนะฮะได้มาแล้วนี่ขออนุญาต อย่างเท่อะดูดิมีเลือดไหลด้วยปุ๊บมีคน trade มาปึ๊บมามีอะไรมีอะไร อู้ชิโนบุฮะ ชิโนบุเหรอถ้าเป็นยุคผมก็ต้อง4โกจิต้าไหมนี่ฮะตัวละ300นะครับผมซึ่งชิโนบุตอนนี้ rate อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะแล้วก็ไอโกจิต้าของผมเนี่ย rate อยู่ที่ประมาณ300นะครับผมรวมกันก็ประมาณ 1,200 นะ4ตัวอุ้ยเขากดก่อนด้วยว่ะ เดี๋ยวเราเอาออกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะคือผมก็ลังเลเหมือนกันเอาเป็นโกจิต้าอ้วนได้ไหม rate 1,050อุ้ยเขาเอาด้วยว่ะ ยังไงดีวะท่านผู้ชม อ่ะเอาก็ได้นะครับผมคือโกยต้า3ตัวเนี่ยนะฮะอยู่ที่900ใช่ไหมแล้วก็โกยต้าอ้วนเนี่ย rate ที่ประมาณ150นะฮะซึ่งมันรวมกันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ1,050เองนะ <laughs> ถือว่าได้กำไรจากการเทรดมาประมาณ150 <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมได้ง่ายก็คือได้ง่ายเลยเนาะโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะขอดูก่อน อ๋อนี่ไงฮะตัว rate 1,500เหมือนกันโอ้ทำไมตัว rate 1,500เยอะจังวะถ้าจัดประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่แหละมั้งฮะ1,500โอ้เขากดด้วยว่ะ ยังไงดีวะท่านผู้ชม เอาไปโกยต้าได้ไหม <laughs> คือถ้า1,500มันก็ตรงไปนะ ดาร์กเน็ตนะฮะตัวนี้โอ้ my god คือเขาจะให้ผมบวกเพิ่มอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ต้อง1,500แต่ว่า งั้นยังก่อนก็ได้ <laughs> คือผมไม่รู้ไงว่าตัวมันเป็นยังไงอ่ะ โอ้มีคนมองหาชิโนบุด้วย มาเดี๋ยวเราไปนัวสักนิดนึงดีกว่า มามีอะไรมาเสนอกับชิโนบุที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ อู้โทชิโร่เดนจินะฮะโทชิโร่เนี่ยฮะ rate อยู่ที่ประมาณ 1,100 แล้วก็โกจิต้ากับเดนจินี่ rate ไม่ต่างกันนะเอาโกจิต้ามาแทนเดนจิดีกว่าอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะมา โอ้อย่างนี้ก็เหมือนว่าผมเอา2โกจิต้าบวก1โกจิต้าอ้วนไปแลกโทชิโร่มาเลยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ my god โอเคฮะอ้าวแป๊บนึงแล้วมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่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 โอเคฮะโทชิโร่อยู่นี่ อู้นี่เอฟเฟกต์ตัวบอร์ดเลยเนี่ยโอ้ถือไอ้นี่มาเลยอ่ะถือแท่งทอง <laughs> โอ้โหโอเคผมทุกผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แหละฮะในการที่มาเทรดในครั้งนี้นะฮะ <laughs> ก็มาเทรดแบบเล่นๆนะเพราะว่าผมมีตัวเทรดอยู่นิดนึงเนี่ยผมก็มาเทรดให้หายคิดถึงละกันนะฮะ